ยี่สิบ สัญญาณเตือนว่ามะเร็งอาจจะกำลังเติบโตในร่างกายคุณ เพื่อปกป้องคุณจากโรคมะเร็ง การฟังร่างกายของคุณและสังเกตสิ่งที่แตกต่างกันหรือแปลกออกไปหรืออธิบายไม่ได้ก็สำคัญพอๆกัน เรามาดู ยี่สิบ สัญญาณเตือนนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม มีอะไรกันบ้าง สัญญาณที่หนึ่ง หายใจมีเสียงวีดหรือหายใจไม่สะดวก สัญญาณแรกๆที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดจำนวนมากจำได้ว่าสังเกตเห็นก็คือไม่สามารถหายใจได้สะดวก สัญญาณที่สอง ไอเรื้อรังหรือเจ็บหน้าอก มะเร็งหลายชนิดรวมถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวและเนื้องอกในปอด อาจทำให้เกิดอาการที่เลียนแบบอาการไอรุนแรง หรือหลอดลมอักเสบ ผู้ป่วยมะเร็งปอดบางรายอาจมีอาการเจ็บหน้าอก ขยายไปจนถึงไหล่หรือลงไปที่แขน สัญญาณเตือนที่สาม มีไข้หรือติดเชื้อบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นมะเร็งของเซลล์เม็ดเลือดที่เริ่มต้นในไขกระดูก โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวทำให้ไขกระดูกสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ผิดปกติ ส่งผลให้ความสามารถในการต่อสู้กับการติดเชื้อในร่างกายลดลง สัญญาณที่สี่ กลืนลำบาก การกลืนลำบากมักสัมพันธ์กับมะเร็งหลอดอาหารหรือมะเร็งลำคอ และบางครั้งก็เป็นสัญญาณแรกของมะเร็งปอดด้วย สัญญาณที่ห้า ต่อมน้ำเหลืองบวม หรือมีก้อนที่คอ รักแร้ และขาหนีบ ต่อมน้ำเหลืองที่ขยายใหญ่ขึ้น บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบน้ำเหลือง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของมะเร็ง สัญญาณที่หก มีรอยช้ำหรือมีเลือดออกมากเกินไปและไม่หยุดง่าย อาการนี้มักบ่งบอกถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเกล็ดเลือดและเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อเวลาผ่านไป เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวจะจับตัวกันเป็นเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือด ทำให้ความสามารถของเลือดในการนำออกซิเจนและลิ่มเลือดลดลง สัญญาณเตือนที่เจ็ด ความอ่อนแอและเหนื่อยล้า ความเหนื่อยล้าและความอ่อนแอโดยทั่วไปเป็นอาการของโรคมะเร็งหลายชนิด ซึ่งคุณจะต้องพิจารณาร่วมกับอาการอื่นๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าโดยไม่มีคำอธิบาย และไม่ตอบสนองต่อการนอนหลับเพิ่มขึ้น ให้ปรึกษาแพทย์นะคะ สัญญาณเตือนที่แปด ท้องอืดหรือน้ำหนักเพิ่มในช่องท้อง ผู้หญิงที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งรังไข่ มักรายงานว่าท้องอืดโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและต่อเนื่องเป็นเวลานาน สัญญาณเตือนที่ เก้า รู้สึกอิ่มและกินไม่ได้ นี่เป็นเคล็ดลับอีกประการหนึ่งของโรคมะเร็งรังไข่ ผู้หญิงบอกว่าตนเองไม่รู้สึกอยากอาหารและกินไม่ได้ แม้จะไม่ได้กินมาระยะหนึ่งแล้วก็ตาม สัญญาณเตือนที่ สิบ ปวดกระดูกเชิงกรานหรือท้อง อาการปวดและตะคริวในกระดูกเชิงกรานและช่องท้อง อาจเกิดขึ้นพร้อมกับอาการท้องอืด ที่มักส่งสัญญาณถึงมะเร็งรังไข่ โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว อาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง อันเนื่องมาจากม้ามโต สัญญาณเตือนที่ สิบเอ็ด เลือดออกทางทวารหนัก หรือมีเลือดปนในอุจจาระ นี่เป็นผลโดยทั่วไปของการวินิจฉัยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก สัญญาณเตือนที่ สิบสอง น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ การลดน้ำหนักเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้และมะเร็งทางเดินอาหารอื่นๆ นอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณของมะเร็งที่แพร่กระจายไปยังตับ ส่งผลต่อความอยากอาหารของคุณ และความสามารถของร่างกายในการกำจัดของเสีย สัญญาณเตือนที่ สิบสาม ปวดท้องหรือปวดท้องบ่อยๆ อาจบ่งบอกถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ สัญญาณเตือนที่ สิบสี่ เต้านมแดง เจ็บ หรือบวม อาการเหล่านี้บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งเต้านม ควรรีบปรึกษากับแพทย์เกี่ยวกับอาการที่เปลี่ยนแปลงไปของเต้านมของคุณนะคะ สัญญาณเตือนที่ สิบห้า การเปลี่ยนแปลงของหัวนม การเปลี่ยนแปลงที่พบบ่อยที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ผู้หญิงสังเกตเห็นก่อนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมก็คือ หัวนมที่เริ่มแบน คว่ำ หรือหันไปด้านข้าง สัญญาณเตือนที่ สิบหก ประจำเดือนมามากหรือเจ็บปวดผิดปกติ หรือมีเลือดออกระหว่างรอบเดือน ผู้หญิงหลายคนรายงานว่าสิ่งนี้เป็นสาเหตุของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือมะเร็งมดลูก ขออัลตราซาวด์ทางช่องคลอดหากคุณสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างมากกว่าการมีประจำเดือนมากกว่าปกติ สัญญาณเตือนที่ สิบเจ็ด อาการบวมของใบหน้า ผู้ป่วยมะเร็งปอดบางราย รายงานว่าสังเกตเห็นอาการบวมหรือมีรอยแดงที่ใบหน้า เนื้องอกในปอดในเซลล์ขนาดเล็ก มักปิดกั้นหลอดเลือดในหน้าอก ป้องกันไม่ให้เลือดไหลออกจากศีรษะและใบหน้าของคุณได้อย่างอิสระ ทำให้เกิดอาการบวมบริเวณใบหน้าได้ สัญญาณเตือนที่ สิบแปด อาการเจ็บหรือก้อนเนื้อที่ผิวหนังไม่หายกลายเป็นเปลือกแข็งหรือมีเลือดออกง่าย สัญญาณเตือนที่ สิบเก้า การเปลี่ยนแปลงของเล็บ การเปลี่ยนแปลงของเล็บโดยไม่ทราบสาเหตุ อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งหลายชนิด รอยหรือจุดสีน้ำตาลหรือสีดำใต้เล็บ อาจบ่งบอกถึงมะเร็งผิวหนัง เล็บสีซีดหรือขาวบางครั้งอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งตับ สัญญาณเตือนที่ ยี่สิบ อาการปวดหลังหรือด้านขวาล่าง ผู้ป่วยมะเร็งหลายคนบอกว่านี่เป็นสัญญาณแรกของมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มักได้รับการวินิจฉัยจากอาการปวดหลัง ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อเนื้องอกในเต้านม ดันไปด้านหลังที่หน้าอก หรือเมื่อมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกสันหลังหรือซี่โครง อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา และการที่เราได้รับการรักษาที่รวดเร็ว จะทำให้เราสุขภาพกลับมาได้ดีดั่งเดิม ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ